AI อาจเป็นภัยต่อประชาธิปไตย เพราะสิ่งที่ AI หรือ Artificial Intelligence สามารถทำได้นั้นก็คือการลอกเลียนเลียนแบบทั้งน้ำเสียง โทนเสียง คำพูด สไตล์การพูด ภาพ คลิปเคลื่อนไหว และแม้กระทั่งกิริยาท่าทาง และวิธีคิดสไตล์ความคิดของคนคนหนึ่ง ได้อย่างเนียนมากๆ เรียกว่า 100%เลยนะครับ จนเราจะไม่สามารถแยกแยะได้อีกต่อไปว่าคลิปที่เรากำลังดูอยู่นั้น หรือเสียงที่เรากำลังฟังอยู่นั้น เป็นคลิปของคนคนนั้นที่เรารู้จัก หรือคนที่มีชื่อเสียงจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่คลิปที่ AI สร้างขึ้นมา ทีนี้คุณอาจจะถามต่อว่าแหมพอยมันถึงขั้นขนาดนั้นเหรอ เขาทำได้แล้วนะครับ หากคุณสนใจผมจะลองแปะลิงก์ไว้ดูในคอมเมนต์แรก หากดูบน Facebook หรือ TikTok หรือ YouTube เนี่ย เพราะว่า tech ไปถึงจุดนั้นแล้ว เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง สิ่งเนี้ย ถ้าที่ผมเข้าใจนะครับทีนี้หากใครมีbackground หรือความรู้ด้านเทคโนโลยีแล้วผมพูดผิดช่วยแก้ด้วยนะครับ เพราะว่านี่คือ สรุปที่ผมไปทำการบ้านมา ประมาณว่า tech ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้คือเขาเรียกว่าเป็น LLM Large Language Model ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง ChatGPT ที่เราอาจจะได้ยินมา หรือของบริษัท OpenAI นั่นเอง LLM เนี่ย สิ่งที่เขาทำได้คือเขาไปเอาข้อมูลอันมีอย่างมหาศาล บนอินเทอร์เน็ต ไปทำการ training ไปทำการฝึกฝน โปรแกรม เพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านั้น เพื่อที่จะสามารถทำนายได้ว่าคำต่อไปควรเป็นคำใดนะครับ แล้วแน่นอนอันนี้เป็นเพียงแค่เบื้องต้น ดังนั้นมันถึงทำได้จริง แบบคลิปเนี้ยถึงขั้นที่ว่าคลิปเนี้ยในอนาคตเนี่ยจะไม่สามารถไว้ใจได้ว่าเป็นคลิปที่พอยอัดจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่คลิปที่ AI สร้างขึ้นมา ทีนี้ไอเดียที่บอกว่า นี่คือหนึ่งในเหตุผล หรือข้อกังวลที่อาจจะเป็นภัยต่อประเทศหรือสังคมประชาธิปไตยคือทำไมคือไอเดียนี้ถูกนำเสนอโดยคุณยูวัลโนวาฮารารีนะครับ ซึ่งคุณยูวัลเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์ชื่อดังชาวอิสราเอล เป็นนักเขียนด้วยนักคิดนักปรัชญา ซึ่งเคยเขียนหนังสือที่มีแปลไทยด้วย ซึ่งคุณอาจจะเคยได้โอกาสอ่าน ชื่อว่า อะไรชื่อว่า เซเปียนประวัติย่อของมนุษยชาติ โดยคุณยูวัลได้เสนอว่า เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสังคมที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่สามารถเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ย เป็นสังคมที่อาศัย การไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน สังคมที่สามารถมีพื้นที่ปลอดภัย ให้ประชาชนสามารถพูดคุย แชร์ไอเดีย แชร์ข้อคิด ถกเถียง อุดมคติ อุดมการณ์ ความคิดต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยและอย่างเสรี ทีนี้คุณลองคิดดูสิครับว่าหากเทคมันไปถึงขั้นที่สามารถลอกเลียนแบบนี้ได้ 100%เนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือการสร้างคลิปปลอมไวรัล อาจจะเป็นคลิปปลอมที่เลียนแบบคนที่คุณรู้จัก อาจจะเป็นคลิปปลอมที่เลียนแบบคนที่มีชื่อเสียง แต่บิดวิธีคิดของเขา บิดสไตล์การพูดของเขานะฮะซึ่งคนคนนั้นคุณอาจจะชอบฟังเขาอยู่แล้ว แล้วมีคลิปปลอมนี้มาเพื่ออะไรเพื่อโน้มน้าวชักจูงใจของคุณนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเท็จถูกนำแพร่ออกไป เพื่อวัตถุประสงค์ agenda อะไรก็แล้วก็ว่าไป นะฮะแต่ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีนะครับ ไม่ใช่การโทษเทคโนโลยี ปัญหาอยู่ที่การที่แล้วจะเป็นอย่างไรหากเทคโนโลยีนี้ตกอยู่ในไม้มือของคนที่หวังร้ายหรือไม่หวังดี หรือถูกนำไปใช้ผิดทาง ผิดวัตถุประสงค์ นะครับทีนี้คุณยูวัลก็เสนอต่อว่าโอเคมันก็อาจจะมีตัวอย่าง case study ที่ก็มีทางแก้อยู่บ้างไหม อย่างเช่น กรณีของการปริ้น ธนบัตรปลอม การปริ้นเงินหรือแบงก์ปลอมเนี่ยแน่นอนครับความเสียหายต่อเศรษฐกิจมันมหาศาลมาก คุณยูวัลก็เลยเสนอว่าก็อาจจะต้องแก้ไขปัญหาโดยการ บังคับใช้กฎหมายและออกกฎหมายที่แรงมากเป็นอาญาฮะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นได้มหาศาลอย่างจะเป็นอย่างมากและมหาศาล แต่มันก็เป็น ข้อถกกันอีกหรือประเด็นกันอีก เพราะว่าอ้าวในกรณีของ AI ซึ่งใครก็ได้สามารถสั่งให้ AI สร้างคลิปเหล่านี้ได้เนี่ยแล้วทำได้ง่ายมากนะฮะ ตกอยู่ในมือใครก็ได้ทำจากคอมไหนก็ได้ใครจะไปตามจะไปรู้ทันยังไง มันก็เป็นประเด็นอะไรประเด็นของการบังคับใช้กฎหมายถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้ประเด็นของการทำคลิปวันนี้ของผมในวันนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราตกใจหรือแตกตื่น แต่ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่เราหันมาศึกษาแล้วทำความเข้าใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะ AI มาแน่โลกเราเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับทำความเข้าใจกับมันและที่สำคัญอย่างที่ผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้ ทำความเข้าใจในตัวเอง ฝึกใจฝึกตนกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้เป็นสร้างความสุขในปัจจุบันให้เป็นเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อ ต่อคนที่ไม่หวังดี หรือตกเป็นเหยื่อต่อบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องการเอา AI ทำความรู้จักกับเราทำความรู้จักกับความชอบของเรา กับแม้กระทั่งปมของเรานะครับ เพื่อที่จะ โน้มน้าวชักจูงจิตใจเรานะครับ ดังนั้นต้องกลับมารู้ตัวและอยู่กับตัวให้เป็น ตื่นรู้อย่าแตกตื่น แล้วผมกลับมองในแง่ของ ทางบวกด้วยซ้ำเพราะว่าเรายังมีโอกาสไปทางทิศทางบวกหรือทิศทางลบ ดังนั้นเราต้องช่วยกันสังคมเราต้องเดินหน้าต่อไปด้วยกัน นะครับ ฝึกง่ายๆครับ ยังไม่ถึงยุค AI เต็มที่ แต่เราก็มีอะไรเราก็มีคลิปไวรัลที่เป็นข่าวเท็จข่าวปลอมใช่ไหมครับ ที่ชอบแชร์กันในไลน์เราเริ่มต้นในการฝึกจุดนี้ก่อน เวลาเราได้ข่าวสารในต่างๆในห้องแชทต่างๆ ลองหัดดูซิว่าการลักษณะการเขียนข่าว การ แชร์ภาพแชร์วิดีโอเนี่ยมันดูจริงเท็จมากน้อยเพียงใด ลองพยายามค้นหาแหล่งข่าวข้อมูลที่ถูกอ้างอิงว่ามีจริงไหมนะครับ ก่อนที่จะแชร์ต่อสำรวจจิตใจตัวเองว่าทำไมถึงอยากรีบแชร์ อยากรีบกด ไลค์กดแชร์ต่อสมมติ เพราะอะไร เพราะเราจะพบว่า อ๋อ นี่ไง คนที่เขาหวังร้ายอยากให้แชร์ข่าวเท็จ เป็นข่าวไวรัลแต่เป็นข่าวปลอมเนี่ยเพราะอะไร เพราะเขารู้จุดอ่อนเรา ว่าเราไม่อยากดูเป็นเหมือนกับคนที่ไม่ทันโลกไม่ทันข่าว เราไม่อยากดูเป็นเหมือนกับคนที่ไม่ทันเด็กรุ่นใหม่สมมตินะครับ ดังนั้นอยู่กับตัวเองให้เป็นก่อน อย่าเพิ่งตกใจสำรวจใจตนเองก่อนที่จะแชร์ข่าว ก่อนที่จะเชื่อข่าวอะไรนะครับ ใช้เวลานี้ที่เรายังมีอยู่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการฝึกฝน ฝึกใจ ให้รู้ถึงวิธีคิดของตัวเอง การมองของตัวเอง ทัศนคติของตัวเอง ความเชื่อของตัวเอง การที่เราชอบตัดสินนู่นนี่นั่น เพราะมันจะโชว์อคติต่างๆ ในใจเราที่มีต่อ พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ต่อคนกลุ่มใดคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ถือเป็นโอกาสในการ ปลุกใจให้ตื่นรู้ตื่นตัวแทนที่จะแตกตื่น ผมขอ ฝากแชร์เป็นข้อคลิป ในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าเจอกันขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ